ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเพจอิหยังวะแอดมินคนบ้านโนนเช้ามื้อนี้กับเวลาหกโมงนะครับของวันที่เก้าสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมอยู่ที่บริเวณสามแยกบ้านน้อยนะครับสามแยกส้มป่อยนะครับตอนนี้ก็รถปริมาณ ก็มาเรื่อยๆครับก็บ่ถึงว่าหลายเหมือนเมื่อคืนนะครับเนาะอ่าก็น้อยลงนะครับจังไดก็ขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วกันครับนี่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะครับเนาะอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์กับบริเวณจุดไทยนี่ก็คือ สามแยกส้มป่อยนะครับเนาะอ่านี่คือสามแยกส้มป่อยครับอ่ารถเบาบางนะครับเด้อหลังจากเมื่อคืนรถหนาแน่นนะครับเนาะอ่าที่ผมไปอยู่เขาช่องตะโกเมื่อคืนเบิดคืนนะครับนะเพิ่งจะตื่นครับเนาะหลังจากที่ หลับไปแบบบ่รู้ตัวเลยอาจังไดขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วกันนะครับนะสำหรับอำเภอโนนแดงการจราจรปกติครับและเขาช่องตะโกกะ การจราจรปกติเหมือนกันครับบ่มีอุบัติเหตุเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องจากผมเปียดยังรายงานสวัสดีครับ